ซากุระบานแล้ว เดี๋ยวไปขี่คนใต้ต้นซากุระดีกว่าสวัสดีค่ะ BeamSensei นะคะ วันนี้บีมก็จะมาเติมลมจักรยานนะคะ ดูนะคะ เติมลมจักรยานก็ถ่ายคลิปได้ จริงๆแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเติมลมฟรีนะคะคือปกติก็เติมเติมลมฟรีทุกที่เขาจะมีตามร้านจักรยานอะไรอย่างนี้ พอลมหมดเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเนี่ยคู่ขี่มูเดียวโยโซนะคะ ก็คือมันฟรีให้ทุกคนมาเติมได้ถ้าเกิดว่ายางหมดไม่ต้องซื้อจักรยานร้านนี้ก็ได้นะคะ ก็แค่ผ่านมาเติมอะไรอย่างนี้สนุกไหม
ごめんなさい。あありがとうございます。あ、大丈夫です。
ลอยแล้วค่ะ เขาเติมให้ด้วยนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีครับ
ไปไหน
ไปไหนอ๋อขี่จักรยาน
ไปไหน
ไปไหนไป吉祥寺
ไปทำไม
ไปทำไมなんで
อืม
ไปซื้อของอ๋อเสือซื้อเสือ
เสื้อ
เสื้อซื้อซื้อเสื้อ
เสือว่าโทษอะไรทำไมไม่นั่งรถไฟไปอ่ะ
อ๋อออกกำลังกาย
อ๋อ
อ๋อ
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
go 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 go
โอเค
bye bye ถึงไหนแล้ว
ที่東小金井、サタニ東小金井。はい。
ไหนบ้าง
うん。
ฮิงาชิโคกาเน่นะคะ ของบิมอยู่ตรงนู้นมูซาชิโคกาเน่มองไม่เห็นแล้วนะคะ
うん。
วันนี้เราจะขี่จักรยานเล่นกันนะคะ จะไปคิจิโจจินะคะ ก็ขี่ไปเล่นไปนะคะ ก็คิดว่าอาจจะนานถึงนะคะ มันต้องผ่านมีมูซาชิโคกาเน่ฮิงาชิโคกาเน่มูซาชิซากายแล้วก็มีทากะแล้วก็คิจิโจจิทั้งหมดสี่สถานีนะคะ กว่าจะถึงที่ท่าทางเราจะไม่ถึงคิจิโจจิ <laughs> มินิเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ เราไปคุยกับเขาว่า
น่ารักจัง
ตัวล้อสันอะこんにちは。かわいいですね。はい。
<laughs>
喋れますか？喋れないです。何時から立ってるんですか？さっきくらいから立ってる。そんなに立ってないです。バイバイ。いつもローソンかけるよ。ありがとうございます。
โอเค
น่ารักอ่ะ ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ที่นี้
เออ
สตาジオジブリん
ชอบดูไหม
ชอบชอบแต่でもここ別に美術館とかじゃないよ。
โดโกโกโก
仕事してるのかなわかんない。俺もよく知らないけど。
ให้ นี่ที่จอดจักรยานแบบญี่ปุ่นนะคะ มาจิเดะ
しょうがない。いいよ、止めてきて。
เราเข้ามาปุ๊บรถเต็มทันที ต้องอยู่ข้างนอกมันไม่ให้เข้า มันจะขึ้นว่ามังนะคะ มังเนี่ยตัวสีแดงๆเห็นไหม ห้ามเข้า ว่างแล้วว่างแล้ว ว่างแล้วนะคะ สู้ๆ
วาง
ต้องกดปุ่มนะคะ จอดจักรยานแบบญี่ปุ่นนี่ แล้วก็ผ่านมา
ตัว
โอเค
ตัวจอดจักรยาน
อ่า ตั๋วจอดจักรยาน
ตัวจอดจักรยาน
ไป
ฮ่าฮ่า
จอดจักรยานเต็มเลย
โอ้โหโหเฮ้บ้า
โอ疲れ
แกเหนื่อยมาก
ออกไป เขาจะมีออกทางนี้นะคะ ออกทางนี้
โอ้
ออกทางนี้จักรยานจะเข้าไม่ได้เพราะว่า มันเป็น
เข้า
ไม่ให้เข้า
เข้าไม่ได้
ใช่
จักรยาน
ต่อไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับนะคะ จะกลับเราต้องมาเอาจักรยานออก อันนี้มันเลื่อนได้นี่ เฮ้ยมันไฮโซดูดิ สมมติถ้ามันติดกันเราก็เลื่อนมันออกไป เอาเฮ้ยของเราไปด้วย นี่นี่ไม่เคยเห็นแบบเลื่อนได้ โทษนะคะ โอเค เอาเอายังไง
โอ้
โอเค
โอเค
แล้วก็เตรียมบัตรที่หยิบมาเมื่อกี้นะคะ เพื่อไปจ่ายตังค์ให้
โอเค
อืม เอาบัตรแหย่เข้าไปในรูนะคะ จ่ายตังค์อีกุระ
หนึ่งร้อยเยน
โหหนึ่งร้อยเยนถูกจังเลย บัตรนี้คือบัตรรถไฟนะคะ ใช้กับรถบัสก็ได้ตามที่จอดที่จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นบัตรเติมเงินอะเติมเงินเข้าไป ให้ จ่ายตังค์บัตรก็ยับเยินมาก จอดตรงนี้นะคะ ก็เอาบัตรใส่เข้าไปตามช่อง ช่องช่อง ไหนอะอ๋อ <laughs> ดูตรงนี้เฉยใช้บัตรได้ ไป โอเค bye bye
บายบาย
ตอนนี้กำลังจะขี่จักรยานกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทางนี้ทางนี้จะตรงไปชินจูกุอะไรอย่างนี้นะคะ
ชินจู
ถ้าไปบ้านบิมก็ต้องไปข้างหลัง นี่ก็คือสถานีคิจิโจจินะคะ คิจิโจจิ ก็จะมีของขายมากมายบิมก็ชอบมาเดินคนเดียวอะไรเงี้ย มีแบบของครบเลยแฟชั่นแฟชั่นร้านโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้ากระตรงการ์ตูนอะไรอย่างงี้ มีหมดเลย งั้นขอตัวกลับก่อนนะคะ ตอนนี้อิ่มมากกินข้าวเย็นมา ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย